สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ถ้าวันหนึ่งมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น จนทำให้คุณไม่สามารถเดินได้ตลอดชีวิต คงนับเป็นความทุกข์ทรมานที่สร้างความยากลำบากในการดำเนินชีวิตเป็นอย่างมากเลยนะคะ และถ้ายิ่งต้องมาถูกรุมเร้าด้วยอาการอ่อนเพลีย เจ็บป่วยจากการปวดศีรษะเรื้อรัง ก็แทบจะหาความสุขกายสบายใจไม่ได้เลย แต่แล้วอะไรทำให้วันนี้อาการดังกล่าวของแขกรับเชิญท่านนี้ของเราหายไป และเขาก็กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้น ไปติดตามกับคุณฟ้ารุ่นรุ่งเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่สุสาคร
สวัสดีครับ
จะบอกว่าชื่อเท่มาก แบบยังไม่เคยเจอท่านไหนที่
<chuckles> ครับ
ชื่อตามวรรณคดี
ครับผม
ขนาดนี้เลยนะคะค่ะตอนนี้พี่สุสาครมีอาชีพอะไรคะ
ครับ ตอนนี้ก็ทำพวกของชำร่วยเล็กๆน้อยๆขายที่โรงพยาบาลครับ
ค่ะของชำร่วยประเภทไหนเอ่ย
เป็นตุ๊กตาเป็นตุ๊กตากระต่ายเป็นหมาพุดเดิ้ล
ร้อยเองกับมือเลย
ร้อยกับมือเลย
แล้วก่อนหน้านี้นะคะพี่สุสาครมีปัญหาทางด้านสุขภาพยังไงบ้างเอ่ย
เมื่อก่อนนี้ก็ก่อนที่ยังไม่ได้ดื่มน้ำเห็ดนี้ปวดหัวแล้วก็ปวดไม่มากแบบมันรำคาญรำคาญแบบ ถ้าปวดมากก็จะมีอาการไข้ขึ้นนะ
ค่ะ ปวดมากเป็นไข้เลย
ไข้บางทีก็คันเนื้อคันตัว
แล้วนอก ค่ะ
กลับมาจากขายของเสร็จแล้วก็จะเพลียเมื่อยไม่อยากทำอะไรเลย
อืม แล้วนอกจากอาการปวดหัวแล้วมีปัญหาสุขภาพด้านอื่นๆด้วยไหมคะ
ปัสสาวะติดเชื้อ กินน้ำน้อยอะไรอย่างเงี้ย
มักจะลืมดื่มน้ำตลอดเลยใช่ไหมคะ
น่าต้องดื่มตอนนี้ต้องดื่มน้ำตลอด <chuckles> หิวไม่หิวก็ต้องดื่มครับ
ค่ะเราต้องพยายามดื่มค่ะนะคะเติมต้องเติมเข้าไปนะ
ครับ
แล้วก็หลังจากที่เราได้รู้จักกับน้ำเห็ดนี่รู้จักได้ยังไงเอ่ย
ฟังวิทยุ
ค่ะ
คุณต่ายลุงเขา พูดโฆษณานั่นก็ฟังอยู่เป็นเดือนไงกว่าจะตัดสินใจซื้อ
ค่ะ ค่ะ
เพราะทรัพย์มันน้อย <chuckles>
สายรุ้งเดี๋ยวนะฟ้ารุ่นรุ่งหรือเปล่า
ฟ้าเรืองรุ่งเออ <chuckles> โทษทีครับฟ้าเรืองรุ่ง
เปลี่ยนชื่อให้หนูเรียบร้อยแล้ว
<chuckles> อ๋อเนี่ยเหรอครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
<chuckles> ฟังฟังฟังเลยฟังมาเยอะเลยฟังมานานแล้วตอนนี้ก็เสียงก็เพราะด้วยอะไรก็เออ เลยตัดสินใจซื้อ
โอ้ ค่ะขอบพระคุณมากๆเลย
ครับ
ค่ะแล้วก็พอเราหลังจากที่เราดื่มน้ำเห็ดแล้วสุขภาพร่างกายเราเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ตอนนี้ดีขึ้นมากเลย
ดียังไงบ้าง
ร่างกายแทบจะปกติเลยตอนนี้
เหรอคะ
อืม
อาการที่ว่าปวดหัวจนรำคาญ
หัวก็หายปวด กลับมาจากขายของก็ไม่เพลียไม่อะไร ไข้ก็ไม่มีแล้ว
ค่ะ
ไม่เหนื่อยไม่อะไร
ค่ะ
มาทำความสะอาดบ้านอะไรบ้านยังกลับมายังมีเรี่ยวมีแรงทำเมื่อก่อนนี้ไม่เอาเลยซุกหัวนอนอย่างเดียวเมื่อย
ค่ะไม่ไหวเลยเนาะนะคะแต่เดี๋ยวนี้กลับมายัง
ไม่ไหว
ฟิตต่อได้ทำงานบ้านต่อได้อีก
ครับ
นะคะ
มาหุงข้าวหุงปลากินเองอะไรเองได้สบายแล้วไม่
ค่ะ
<laughs> เมื่อก่อน
เนาะ
ซื้อข้าวกล่องมากินกินแต่แล้วซุกเลยบางทีน้ำแล้วไม่อาบ <laughs> เหนื่อย
ค่ะ
มันไข้ขึ้นไข้กินยาจาก
<laughs> ค่ะ ก็อยากจะพักแล้ว
ครับ
นะคะพอเริ่มแบบ
ไม่อยากนั่นเลยไม่อยากเอาอะไรเลยทั้งอย่างเมื่อก่อนเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่เดี๋ยวนี้ถือว่าร่างกายเราดีขึ้นเยอะขนาดนี้มีความสุขขึ้นสักกี่เปอร์เซ็นต์คะถ้าเกิดให้100% ตอนนี้ถือว่า
โอ้ 80%กว่าเลยนะ
เรามีความสุขขึ้น 80%
80% ได้เลย
80% แล้วแต่ฟ้ารุ่นรุ่งยังไม่พอค่ะอยากให้ได้เต็มร้อยนะคะวันนี้ก็เลยมีของขวัญจากธรรมชาติมาฝากด้วยนะคะเป็นน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพค่ะ
อืม อ๋อ ครับ ครับ
เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเต็มร้อยไปเลยค่ะนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ
สิ่งสำคัญที่จะพาเราผ่านพ้นวิกฤตต่างๆในชีวิตไปได้ด้วยดีก็คือกำลังใจ ส่วนสิ่งที่จะช่วยเติมเต็มความสมดุลให้กับสุขภาพร่างกายได้เป็นอย่างดีก็คือผลิตภัณฑ์คุณภาพอย่างต้นตำรับน้ำเห็ดสกัด Mushroom Plus ของขวัญจากธรรมชาติ
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 089-071-8889 089-071-8889 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับ